โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จะมาอ่าน patch Albion ให้ฟังนะครับ ก็อ่านกันตอนนี้เลยนะ patch เนี้ยเป็น patch ที่เพิ่งอัพมาสำหรับตอนประมาณ5โมงนะครับที่เซิร์ฟปิดไปของวันนี้เลยนะครับ ก็คือวันที่ 14 นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะอ่านวันนี้แล้วลงวันนี้เลยก็ใครที่ได้เล่นแล้วงงเนี่ยก็มาดู patch จะได้กลับไปเล่นต่อได้เลยนะแบบเร็วๆนะครับอันนี้คือการอ่าน patch ที่เร็วที่สุดละ อันนี้มาปุ๊บอ่านเลย เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของ Gold Market นะครับผมก็อันเนี้ยไอเรื่อง Gold Market เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อโกปกติที่เราแลกโกเป็นเงินหรือว่าแลกเงินเป็นโกเงี้ยมันน่าจะเฉพาะแลกโกเป็นเงินนะครับเพราะว่ามันเขียนแค่นั้นคือมันจะมีเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มขึ้นที่เราต้องจ่ายให้เกมนะครับก็คือเอาง่ายๆเหมือนเราเสียตังค์เยอะขึ้นเพื่อที่จะแลกโกมาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแต่ว่าเขาบอกว่าราคาตรงเนี้ยที่ไอแบบที่มันผันแปรตรงเนี้ยตามเปอร์เซ็นต์ที่มันเขียนอ่ะมันจะไม่มีผลกับราคาพรีเมียมทั้ง silver แล้วก็ gold นะครับพูดง่ายๆคือราคาพรีเมียมเนี่ยไม่ได้เพิ่มตามนะครับแต่ว่าที่เขาทำแบบเนี้ยเขาบอกว่าเขากันคนที่ซื้อโกมาดอง แล้วก็แบบจะเกณฑ์ราคาเงี้ยเออประมาณนั้นกันการที่แบบกักตุนทองเอาไว้อะรอแลกอ่ะเออเขาก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมานะครับผมโอเคประมาณนี้ก็คืออารมณ์เหมือนไม่อยากให้ดองทองเอาไว้ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ต่อไปเป็น season winner นะครับก็เป็นฟาบิแลนนะครับที่ได้ที่1นะครับในซีซั่นแรกนะครับก็เขาได้ทำการเพิ่มรูปปั้นเนี่ยให้ฟาบิแลนนะครับใน Conqueror Hall ชั้นที่1นะครับผม Conqueror Hall ก็คือทางที่เราจะเข้าไป map ดำอ่ะที่มันเป็น gate อ่ะตรงนั้นมันเป็นที่ไว้เก็บรูปปั้นนะตามปกติ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นแรกนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันเพิ่งเปิดเซิร์ฟเอเชียมาก็เพิ่งมีซีซั่นเดียวถูกป่ะมันก็เลยจะมีซีซั่น1 2 3เนี่ยแล้วมันเพิ่งจบซีซั่น1ไปแล้วจบไปแล้วซีซั่น2กำลังจะจบ ซึ่งมันจะต้องมีรูปปั้นนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ทำการเพิ่มให้ละ ผู้ที่ชนะก็เป็นฟาบิแลนนะผมก็ได้รูปปั้นไปโอเคตามนี้ ต่อไปเป็นอะไรที่แบบเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็คือknockdown player นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็น knockdown ตอน duel นะเขาบอกว่าถ้า player ที่น็อกอยู่เนี่ยก็คือล้มอยู่เหมือนแพ้ duel แล้วมันจะล้มใช่ป่ะทำท่าคุกเข่า ถ้า player ที่ล้มอยู่เนี่ยมันไม่สามารถท้าใครได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถกดรับ duel ได้นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยก็แก้ให้ไม่สามารถทำได้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ที่แก้ตรงเนี้ยแก้เพื่ออะไร เพราะว่าปกติผมไม่ได้เล่น duel ในเมืองบ่อย คือแทบไม่ได้เล่นเลย เลยไม่รู้ว่าการที่แบบว่าเราล้มแล้วเราท้าคนอื่นได้ต่อเนี่ยหรือรับคำท้าต่อได้เนี่ยมันมีผลอะไรนะครับผม อันนี้ก็เลยเนี่ยแต่เขาแก้แล้วตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็บอกว่าเพิ่มปุ่ม screenshot นะครับผมในเกมนะครับผมปกติแล้วเวลาเราแคปหน้าจอ Albion ให้เพื่อนดูเนี่ยมันจะใช้ปุ่ม screenshot ในคีย์บอร์ดใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่มปุ่ม screenshot ให้ก็คือเราสามารถแคปได้เป็นปุ่มของในเกมเองแล้วนะครับผมไม่ต้องไปกดที่คีย์บอร์ด แต่ผมไม่รู้ว่าต้องตั้งเป็นปุ่มอะไร อันนี้ใครตั้งอะไรก็ถนัดไปดูในตั้งค่าแล้วกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของ mobile นะครับผม controller ตรงนี้ก็จะเป็น mobile เกือบจะทั้งหมดนะครับผมก็เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ผมถึงมีผมก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่าปกติผมไม่เล่นโทรศัพท์ไงผมเลยไม่รู้ว่าปกติอ่ะมันเป็นยังไงเนกอะไหมพอมันเปลี่ยนไปปุ๊บผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเปลี่ยนแล้วมันมีผลอะไร เพราะว่าแบบเก่าตัวเองไม่รู้นะครับก็เพราะฉะนั้นขอข้ามนะครับผมต่อไปก็จะเป็น Combat Balance นะครับก็เป็นการปรับสมดุลอาวุธนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่อยากรู้ที่สุดละอ่ะเป็น Arcane Staff นะครับสกิล Magic Shock ก็คือสกิลที่ 3 ของ Arcane นะครับที่ผ่าลงมาแล้วใบนะครับ damage แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น Arcane Enigmatic นะครับผมสกิล ฉีดโล่นะครับก็คือตัว ulti ของมันเนี่ยตอนนี้สามารถฉีดแล้วเดินได้แล้วนะแต่ว่าจะเดินได้เพียงแค่ 50% เท่านั้นนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเหมือนพระ skill ฉีดที่มันฉีดเพื่อนแล้วเดินได้นะครับผมต่อไปเป็นเคิร์ดอันนี้เป็นโดน nerf นะครับ skill Gust ของเคิร์ดนะครับผม mana ใช้เยอะขึ้นนะก็คือถ้า fight ยาวๆเนี่ย mana จะหมดอันนี้จะมีผลกับ Hell Gate นะครับผม1-1ก็ไม่ค่อยมีผลหรอก1-1บางทีมันไม่ได้ใช้ Gust ไงแล้วมันก็ไม่ได้จบนานขนาดนั้นด้วยจะมีผลก็น่าจะ Hell Gate นะอันนี้น่าจะ nerf Hell Gate นะครับผมต่อไปก็เป็น skill Fire Staff นะ skill หนึ่งที่ยิงจี้ที่คุณชอบโดนกันใน The Mist ที่มันยิงรัวๆเนี่ยตอนนี้มันยิงได้ไกลขึ้นอีกเมตรหนึ่งนะครับผมก็ buff ขึ้นมาเนาะอันนี้เป็นการ nerf Great Hammer นะครับผม Great Hammer นะครับปกติ ulti เนี่ย cooldown 15 วินะครับ nerf เป็น 20 วินะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ nerf แบบนั้นมันเรียกว่า rework ดีกว่าเพราะว่ามันบอกว่าถึงแม้ว่าจะกลายเป็น 20 วิก็จริงแต่ว่าถ้าหากว่ามันชนโดน player เนี่ย1คนเนี่ยจะลด cooldown ให้ 20 วิถ้าชนโดน 2 คนเนี่ยก็เป็น 40 แล้วก็ได้สูงสุดเนี่ย2คนนะครับผมอันนี้ผมไปลองมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยในคลิปโอเคอันนี้เป็น 2 คนนะ cooldown 11เหลือ 11อยู่นิ่งอยู่นิ่งยืนซ้อนกันยืนซ้อนกันเมื่อกี้11นะ จะเป็น ไม่โอเคแค่2คนจริง cooldown 11เท่าเดิมก็คือ3คนไม่นับสรุปก็คือถ้าว่าตามในคลิปก็คือตามที่เราคิดนะครับก็คือชนได้สูงสุด2คนนะครับแล้วถ้าชนโดน2คนเนี่ย cooldown เหลือ11วิก็คือเร็วกว่าเดิมแต่ถ้าชนโดนคนเดียวเนี่ยก็จะเป็น16วินะครับก็เหมือนจะต่างอย่างเดิมแค่1วิเอาง่ายๆที่ปรับมาตรงเนี้ยมีผลตอนหนีนะครับเพราะว่าตอนหนีเราไม่ได้ชนใครถูกปะตอนที่เราหนีรัวๆเนี่ยคือตอนนี้จะ cooldown นานขึ้นพูดง่ายๆคือปรับให้หนียากขึ้นเนี่ยแต่ตอนสู้เนี่ยแทบไม่ต่างจากเดิมนะครับผมตามนี้เนาะแต่จริงๆผมว่ามันก็ต่างแหละเพราะว่าตอนสู้อ่ะมันจะมีจังหวะที่บางทีเราชนไม่โดนอ่ะเพราะว่าแบบเราแค่จะชนเอาระยะเวลาเจอตัวใครอ่ะผมว่ามันมีผลนะครับก็เอาง่ายๆ Great Hammer อ่อนลงแน่นอนเวลาเจอตัวใครอ่ะอันนี้ Mage นะครับผม Mage ทั้งหมดนะครับ skill Air Compressor นะครับหรือว่า skill รวบมอนเนี่ยอันนี้น่าจะมีผลใน CVC นะเพราะว่า delay เนี่ยเพิ่มขึ้น 1.5 นะครับแล้วก็มันวิ่งช้าลงด้วย 30% นะครับผมเป็นเวลา 2.5 วิในระหว่างที่กดร่วมนะครับซึ่ง CVC เนี่ยค่อนข้างมีผลจากที่ไปลองมานะครับผมแต่ว่าตอนฟาร์มเนี่ยอาจจะ ไม่รู้อะเพราะผมไม่ได้เล่น mage ฟาร์มแทงมานานมากแล้วก็แต่ผมมองว่าถึงมีผลก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากถ้าตอนสู้กับมอนนะครับผมอาจจะเล่นได้เหมือนเดิมปกตินะแต่ตอนสู้กับคนอาจจะมีปัญหานะครับผมต่อไปเป็น Quarterstaff นะครับ Double Blade นะครับมะเร็งใน The Mist ตอนนี้โดน nerf นะ cooldown จาก 15 เป็น 18 นะครับต้องมาดูว่าเดี๋ยวดูของจริงว่ามีผลมากแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าปกติ 15 ถ้ากินไข่เจียวมันเหลือประมาณ 13 ใช่ป่ะแต่เป็น 18 กินไข่เจียวเหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะน่าจะ 16 ป่ะหรือไม่ก็ 15 เท่าเดิมอาจจะ 16 17 ไม่ก็ 15 เท่าเดิมผมจำไม่ได้หรือไม่ก็ 15 กว่าๆนะครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบที่ไม่กินไข่เจียวซึ่งก็มีผลนั่นแหละต่อไปเป็น skill ทอร์นาโดของโซไซนะครับอันนี้เหมือนได้ buff นะก็คือ stand time เนี่ยลดลงนะครับก็ไล่ได้เร็วขึ้นแล้วก็ mana เนี่ยจากปกติใช้เท่านี้นะครับปรับเป็นเปอร์เซ็นต์แทนนะครับ 15% นะครับแล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยไอ้ buff skill ไอ้ทอร์นาโดเนี่ยปกติถ้ามันโดนคนเนี่ยคนจะลอยขึ้นถูกไหมจะติด knock up แต่ว่าถ้ามันผ่านเฉยๆแบบเฉียดๆเนี่ยมันจะเป็น slow แทนนะมันบอกว่า slow ตรงเนี้ยมันจะไม่โดนค่านี้แล้วนะไอ้ค่าที่แบบว่าเวลาเราทำ CC หลายคนแล้วแบบ CC มันลดลงอ่ะคือทอร์นาโดของ โซไซเนี่ยจะไม่นับนะครับผมค่านี้เนาะก็ถือว่า buff ก็นิดหน่อยไม่น่าจะมีผลอะไรนะสำหรับไอ้ค่าไอ้อันที่ 3 เนี่ยก็มีผลจริงๆ คือตรงนี้stand time ลดลงอันนี้เก่งขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นหอกน่าสนใจมากปรับอะไรวะ เพิ่ม damage 5% increase per stack 3 max นะครับผมก็น่าจะเป็น skill ที่ buff นะครับที่มันเพิ่ม damage เนี่ยก็คือตอนนี้ damage เพิ่มขึ้น 5%เหรอ3 stack นะครับผม แล้วก็ mana นะครับปกติเวลาเรากดเราจะเสีย mana ใช่ไหมตอนนี้คือถ้าเรากดเนี่ย mana ลดลงด้วยนะครับอย่างละครึ่งเลยนะ เอาง่ายๆ คือใช้ mana น้อยลงครึ่งหนึ่งแล้วก็เพิ่ม damage ให้ด้วยนะTrinity น่าจะเก่งขึ้นแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะเป็นหอกที่เล่นอยู่แทบจะอันเดียวที่ใช้ skill buff ใน collab ตอนนี้เพราะว่าไปกับเกมเนี่ยมันเล่นไม่ค่อยได้ละแต่มันก็นั่นแหละมันอาจจะกลับมาเล่นได้ก็ได้ผมไม่รู้ว่าแต่ว่าเออนะ Trinity น่าจะเก่งขึ้นนะครับกรณีนี้แต่ว่า <laughs> เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ Trinity น่าจะเก่งขึ้นแต่ ulti แม่งโดน nerf มาเลยนะครับผม Attack Speed ลดลงนะครับจาก 100%เหลือ 85 โอเคไม่เป็นไร นิดหน่อยแลกๆกันนะครับผม skill หนึ่งเก่งขึ้นก็เก่งกว่าแหละ ต่อไปเป็นวอลโคฟนะครับสำหรับ Hellfire นะครับหมัดที่ทำอะไรแทบไม่ได้เลยนอกจากเอาไปเล่น one shot ขำๆนะครับตอนนี้ได้ buff มานะครับก็คือไล่เร็วขึ้น damage แรงขึ้นนะครับก็แรงขึ้นแค่ฮิตแรกนะ damage แรงขึ้น hit 2 hit 3โอ้ยฮิต3ลดด้วยนี่มันแรงขึ้นจริงเปล่าวะคืออันเนี้ยลดลงครึ่งหนึ่งใช่ปะก็หายไป 70 แต่อันเนี้ยบวกเท่าไหร่ มันจาก 40 เป็น 110 ก็บวก 70 เหมือนกัน เอาง่ายๆ คือเหมือน buff อะ buff ตรงเนี้ยนิดนึงก็คือ cast time แต่ว่า damage โดยรวมเท่าเดิมแต่โดนฮิตแรกแรงขึ้นก็คือหวังฮิตแรกอะโดนแรงขึ้นฮิตสุดท้ายไม่โดนไม่เป็นไร เออประมาณนั้น ต่อไปเป็นหัวนะครับสำหรับหัว Guardian นะครับ อันนี้ได้ buff มานะ cooldown ลดลง 10 วินะครับผม โอ้โห แล้วก็ shield เนี่ยจากตอนแรกที่กดตอนเลือดสูงกว่า 40%เนี่ยได้ shield 200 นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ผมจากตอนแรกได้ 150 เนี่ยกลายเป็น 200 พูดง่ายๆคือกดตรงเนี้ยได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเลือดต่ำกว่า 40%เนี่ยกดแล้วได้เท่าเดิมนะครับผม ซึ่งมองว่าเก่งขึ้นตรงลด cooldown เนี่ยแหละ ลดเยอะมากนะครับ ลด 10 วิแล้วก็มีผลใน Hell Gate มากๆแน่นอนตอน Curse One Hand เจอนะครับ เพราะว่า Curse One Hand เนี่ยไม่ชอบหัว Guardian นะครับ แล้วมันลดลง 10 วิแบบเนี้ย Curse One Hand เล่นยากนะครับผม อันนี้มีผลมากๆคือ Hell Gate อย่างอื่นไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เพราะปกติกดได้ทีเดียวอยู่ละ ต่อไปเป็นรองเท้านะครับที่ปรับมาก็มีรองเท้า teleport ของ Mage นะครับผม cooldown ลดลงนะครับจาก 20 เป็น 15 นะครับผม แล้วก็รองเท้า Fiend นะครับผมระยะไล่เพิ่มขึ้นจาก 8 เป็น 10หูอันนี้นี่คิตตันลีกนี่อาจจะกลับมาใช้ เพราะว่าปกติคิตตันลีกมาใช้รองเท้านี่ไงแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปใช้รองเท้าแมงมุมกัน แต่ว่ามันก็ยังมีคนใช้ Fiend ได้อยู่ถ้าเล่นในคอมที่มันใช้ได้นะครับ อันนี้น่าจะ buff ให้คิตตันลีกนะครับผมใช้ Fiend ได้ ต่อไปอันนี้เป็นเรื่องของที่เราแบบskill ทับๆกันนะครับผมปกติที่เรา skill ทับๆกันใช่ไหมมันจะทำให้CC เนี่ยโดนลดลงนะครับ ตอนนี้มันปรับให้ CC สูงสุดเนี่ยที่จะโดนแบบกัน immune ได้ตอนที่เรา CC หลายคนเนี่ยจาก 15 เหลือ 10 ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเขียนค่อนข้างแบบค่อนข้างเข้าใจยาก <laughs> แต่ผมเดาว่าน่าจะใช่นะผม เพราะว่ามันเป็น max ไอตันนะเนี่ย เออ ปกติมันจะมีอันที่สูงสุดได้ถึง 15 วินะครับ ต้องไปลองดู ต้องไปลองดูอันนี้ โอเค หมดแล้วนะ patch นี้ก็ไม่ยาวมากนะครับผม ประมาณนี้ที่เหลือเป็นแก้ bug นะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นแก้ Roving Button น่าจะเป็นลดนะครับผมลดอ๋อปรับ cooldown เฉยๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกแก้ bug อะไรพวกเนี้ยทั่วไปนะครับผมอันนี้ผมจะไม่อ่านอยู่แล้วนะครับสำหรับทุกคนที่ดูผมอ่าน patch นะครับผมโอเคไปแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับ patch ของวันนี้นะครับวันที่ 14 นะครับผมก็เล่นกันให้สนุกนะครับผมก็ปรับใหม่ก็มีอะไร meta เปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมมาบอกนะครับผมตอนนี้ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูผลจริงๆก่อนว่า meta จะเปลี่ยนได้ไหมนะครับผมโอเคไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel it.